เปิดตัวคู่รักใหม่วงการบันเทิง สวยหล่อเหมาะสมดีกรีไม่ธรรมดา เป็นโสดมาพักใหญ่ในที่สุดก็กลับมาสดใสเป็นสีชมพูอีกครั้งสำหรับพระเอกหนุ่ม อินดี้ อินทัช เหลียวรักวงศ์ที่ตอนนี้ประกาศชัดกลางรายการสถานะหัวใจไม่โสดอีกแล้วกำลังศึกษาดูใจอยู่กับนักแสดงสาวสวยคนหนึ่ง ชื่อว่าพริ้งซึ่งเธอเป็นคนในวงการเหมือนกัน แต่เรารู้จักกันมาก่อน ล่าสุดมีการเปิดเผยว่าหวานใจคนใหม่ของหนุ่มอินดี้ อินทัชไม่ใช่ใครที่ไหน เธอก็คือหนึ่งในนักแสดงช่อง 8 นิวเจนคนใหม่ พริ้ง ชุติญา เจียรกูลนั่นเอง นอกจากจะสวยโลดแล่นในวงการเหมือนกันแล้ว พริ้ง ชุติญา เธอเคยเป็นมิสแกรนด์อุบลราชธานี 2020 หนึ่งในผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2020 อีกด้วย เท่านั้นไม่พอ เธอเป็นถึงทายาทวิทยาลัยอาชีวศึกษา ชุติยาบริหารธุรกิจ และมหาวิทยาลัยการจัดการและเทคโนโลยีอีสเทิร์น และยังเป็นเจ้าของโชว์รูมรถยี่ห้อดังอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีอีกด้วยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าสวยเก่ง ครบเครื่องแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆแน่นอน